ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของข่าวดีนะผมการแจกฟรี Bruno Fernandes คนหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีของ Bruno Fernandes นะครับก็คือ eFootball Bruno Fernandes Cup นะทุกคนก็มีอะไรกันมาบ้าง หรือว่ามีการแจกฟรีหรือขั้นตอนยังไงกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคเพื่ออย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะมาทำการพูดถึงในส่วนของภาพของ Bruno Fernandes คนหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีของ Bruno Fernandes นะครับ ก็ทางเพจ eFootball นะทุกคนของทางการหรือ Official เลยนะครับได้มีการโพสต์ภาพนี้มาทุกคนเป็นในส่วนของ eFootball Bruno Fernandes Cup นะทุกคน หรือว่าเป็นอีเวนต์ของ Bruno Fernandes นะครับและต่อมาได้มีการโพสต์รูปเป็นรูปนี้เลยทุกคน เป็นการ์ดของ Bruno Fernandes นะครับผมหรือว่าจะมีการแจกฟรีการ์ดของ Bruno Fernandes นะครับผมก็คือการ์ดนี้เลยนะครับ เป็นการ์ดที่มาตำแหน่งของ AMF นะทุกคนค่าพลังอยู่ที่ 94 เลยนะครับ ก็มาในส่วนของ เวอร์ชั่นของ Ambassador ของตัวเกมทุกคนหรือว่า Bruno เป็น brand Ambassador ของตัวเกมอยู่แล้วนี่นะครับ คือก่อนหน้านี้ทุกคนเมื่อวานนะครับตัวเกมได้มีการโพสต์มาว่า The Bruno Fernandes Cup is coming to eFootball 2023 ก็คืออีเวนต์ของ Bruno Fernandes นะครับผมจะเข้ามาในตัวเกมเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวเกมก็ได้มีการโพสต์เพิ่มเติมแล้วก็โพสต์ข้อมูลรายละเอียดมาเลยนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงกันบ้าง หรือมีการแจกฟรีอะไรกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้ผมให้ดูภาพตัวอย่างที่มีการโพสต์จากตัวเกมก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันมีทั้งหมด 6 สโมสรด้วยกันนะครับทุกคนมี UK ทุกคนหรือว่าอังกฤษนะทุกคนแล้วก็ฝรั่งเศสทุกคนอิตาลีนะครับสเปนทุกคนเยอรมนีแล้วก็ตุรกีนะครับอันนี้คือเป็น 6 ทีมชาติที่ตัวเกมได้มีการโพสต์มานะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันการลงรายละเอียดให้แล้วกันนะครับ ต่อด้วยในส่วนของ 6 คนหรือว่า แชมป์แต่ละประเทศนั่นเองทุกคนหรือว่าแชมป์ในแต่ละประเทศที่มีการโพสต์ออกมานี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยทุกคน อันนี้ก็คือถ้วยรางวัลรางวัลสูงสุดทุกคนหรือว่ารางวัลชนะเลิศหรือแชมเปี้ยนของรายการนี้นี่นะครับทุกคนจะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนการแข่งขันของรายการอีเวนต์ของ Bruno Fernandes Cup นะทุกคน หรือว่ามีการแข่งขันของ 6 ประเทศเหล่านี้นั่นเองทุกคนหรือว่าการเลือก 6 ประเทศเหล่านี้นี่นะครับ ก็มีรายละเอียดยังไงกันบ้างผมทำการแปลภาษาให้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดให้ฟังเลยแล้วกันผมในส่วนของการโพสต์จากตัวเกม Official เลยนะครับ ตัวเกมได้มีการโพสต์มาว่า ขอแนะนำ Bruno Fernandes Cup การแข่งขัน eFootball ใหม่ล่าสุดที่นำแสดงโดย Ambassador ของเราหรือว่า Bruno Fernandes เนี่ยนะครับ แข่งขันเป็นหนึ่งใน 6 ทีมชาติเพื่อลุ้นรับบัตรพิเศษของ Bruno Fernandes และลุ้นรับรางวัลเป็นชุดรวมตั๋วไปเมืองแมนเชสเตอร์นะทุกคน มานี้นะครับต่อด้วยในส่วนของ การประกาศเพิ่มเติมมาว่าการแข่งขันของแท้2รายการจะถ่ายทอดสดใน eFootball 2023 เคลียร์ความท้าทายที่ 1 เพื่อรับการ์ดบรูโน่และเอาชนะความท้าทายทั้ง 3 อย่าง เพื่อโอกาสในการเป็นผู้เข้ารอบสุดท้ายระดับประเทศและเมื่อการสิ้นสุดการแข่งขันในส่วนของ Authentic Match นะทุกคนแต่ละรายการผู้เข้ารอบระดับประเทศจะได้รับคัดเลือกจาก 6 ชาติที่เข้าร่วมหรือว่า 6 ประเทศที่ขึ้นรูปให้เมื่อกี้นะทุกคน ผู้เข้าร่วมระดับประเทศทั้ง 12 คน จะแข่งขันกันในอีเวนต์ออนไลน์เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ระดับประเทศของแต่ละประเทศนะครับและต่อมาก็คือ แชมป์ระดับประเทศทั้ง 6 คนนะครับจะได้รับคำเชิญ ให้เข้าร่วมการแข่งขันพิเศษในปีหน้าซึ่งพวกเขาจะเผชิญหน้าเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ ผู้ชนะจะได้รางวัลบรูโน่ เฟอร์นันเดสนอกเหนือจากชุดรางวัลนะครับกิจกรรมนี้นะทุกคนจะเริ่มวันที่1ธันวาคมหรือว่าวันพฤหัสนี้นะทุกคนสำหรับผู้ใช้ PC และคอนโซลนะทุกคนย้ำว่า เฉพาะผู้ใช้ PC และคอนโซลในสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนีสเปนและตุรกีนะทุกคนก็คือยังไม่มีประเทศไทยนะทุกคนจะพูดง่ายๆก็คือในส่วนของไทยเรานะครับยังไม่มีการประกาศมานะครับ อย่าลืมตรวจสอบข้อกำหนดและเงื่อนไขทั้งหมดในเกมเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ เรายังขอความช่วยเหลือจากผู้สร้างเนื้อหา 6 คนสำหรับบรูโน่ขับค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ก็คือมีการประกาศคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการแจกฟรีกิจกรรมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสขับนะคนหรือว่าการแข่งขันของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ก็มีประเทศตามที่เราบอกไปนะคนในส่วนของประเทศไทยยังไม่มีนะครับและก็ในส่วนของ mobile ก็ยังไม่มีนะครับคนอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะในส่วนของ mobile หรือว่าของประเทศไทยพวกเรานะครับตอนนี้ก็คือในส่วนของอีเวนต์นี้นะครับพวกเรายังไม่มีส่วนร่วมทุกคนในการแจกฟรีต่างๆนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่าตัวเกมนะครับจะมีการเปิดเผยมาหรือเปล่าในส่วนของประเทศไทยหรือว่าในส่วนของฝั่ง mobile ของพวกเราด้วยว่าจะมีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับว่าอาจจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมด้วยก็เป็นได้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตให้คร่าวๆตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้ามีการเคลื่อนไหวยังไงก็จะมาทำการอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับสำหรับส่วนของการแจกฟรีการแจกทองฟรีหรือว่าอีเวนต์หรือว่าการแจกอะไรต่างๆนานาทุกคนก็จะทำการอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนมาทำการอัปเดตหรือว่าแปลภาษาให้คร่าวๆแล้วกันนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย